พี่น้องมาเก็บแปลกๆน้อกันพี่น้องเก็บไปใบหนึ่งกินกระปุลก่อนพอ่าโบท่าไดหนึ่งกินกระปุลจักเสือได้นี่เก็บไปจะได้จะไม่จะกินเนี่ยโอ้ยฮัตไปเนาะเก็บมือเดียวพี่น้องเป็นเดือนนี้แล้วเนาะเสียหายทันทีเลย มักใหญ่หนึ่มาเก็บกะช่วยๆนั่นแรงมากกบชิเกวคนนี้เก็บคนชนีนนนชนละนี่ก็ช่วยในละหล่ะพี่น้องจะไปหนึ่งในชิปนป,ปลากินขึ้นจะกินอยู่คึ้หอดบ้านนี่พี่น้องอย่าปลาเก็บปลาพี่น้องขึ้นหอดบ้านร้ายคึ้หอดพี่หอดหนองร้ายพี่น้องเอ้ย ไปไปขึ้นหอดเดอ้อพี่น้องเมืองไทยเมืองลาวขึ้นหอดเด้อเกิดน้องทุกขู่ถูกคนนั่นละบุกบุกร้านร้านมานั่นแหละเมืม่อนี้เฮ็ดจัดการเนะพี่น้องจะเก็บกับเก็บแต่เมืหลายวิธีเก็บหลายวิธีเก็บนี่พวกนี้ก็ได้พี่น้อง งามบ่ชวยเยเนาะในเดียวได้นี่ยนะข็นำไปปลูกในเดียวได้นี่ยพี่น้องกระไดในชิวา่าซําไหนในก็บ่ได้ปลูกนะมันเฮียไ่ได้ปลูกพี่น้องมันเฮียในเฮียในมันเฮียก็ได้ได้กินยอดมันเฮียมีแน่อยู่แต่บ่ได้ปลูกเพราะว่าอัน มันมาขี่โคมงมูไลยโผล่หมากันกระบอกพิกในเดียวเดี๋ยวมันยังขี่บ่าเนี่หดมักบัวมักน้อยเทน้อยเท่านั้นนะปูกักน้อยก็เห็นแต่น้อยเดียวนี่เห็นบอกนี่หอนคนขี่คนโคมงเพื่อนยังน้อยเห็นน้อยเดียวนี่ยมักหาก็เห็นน้อยเดียวเห็นหลายน้อยเยอะทั้งวันนี่มักหาแน่ยังแน่ปูกันตัวก็ได้ปูกังเม่นมักมักแปดเนี่ยว่ได้ปูกัว่ได้ปูกันรุนนี่

นี่มังน้อยเนี่ยนะนี่เป็ดหมาเป็ดเท้าอยู่ไหนเห็นไหมนี่าพี่น้องมีโจออนมานี่พี่สิได้กินไรอยู่ขนนาดนี่พี่บคนบืนออกมาพี่เบิดมักน้อยมักบวบเดียมเดี๋ยวสิดีไปทางนั้นก่อนดีไปเก็บทางนี้ก่อนเดินมังกระซ้ายอีกแล้วพี่น้อง พี่น้องโบเก็บจังไรแต่มันลายกันละครนี่แนวมันก็ลายลายละแนวมันห่วงซ้องห่วงกับปูกเบิร์ดละพี่นาสิปลูกสุกเปอร์พี่กันดูพี่น้องเด่นนะบอมาเลยพี่น้องเด้อกินป่นนะครับหนึ่งบแบบแบบขาดไปมันกืนอน้องเนาะ Lại đây, mình đọng cái bộ kẹp cả xe đài để không để. Không mà Chị kè chị Đây, mình đó Mua mắc dày vào nhà nó Thôi đòi cả hốt nạm xe đỏ của mình Thôi bà phụ anh phân phố งานเตะงานวะเตะด้วปุกาเื่อนเลืนปกาอันนีู้ดยาถีบใบตะเกิดบดได้ใช่คุณใช่พูดตะเกิดบดได้ใช่ขี้ดินขี้งายังโอ้เสียด้วยมือ ເຖີດພີ່ນ້ອງເພາະວ່າຊິໄດ້ຍ່າງໂບກບົບບັບໂຕນີ້ເປື້ອນຕະມືກະເບິ່ງຕະມືເນາະພີ່ນ້ອງເນາະເດບກະบ่ມີປຸກຄຸນຸກຢູ່ໜ່ວຍໃດທີ່ວ່າบ่ເຫັນນິກະແກລີຍກຫຍງກດົກກແມດ มันนี่จะขึ้นคันด้ายก้อนใช้แล้วมันเอ้ยข้าคันใดวะหอยวดเก่าเนี่ยล่ะออ้ยเสียงเพลงพี่น้องขึ้นคันใดก่อนเพราะอคันด้ายไม่ปลาแบบนั้นโอ้ทางไหนจะได้ผูกขาดจะเอาไรนะพู้ยหลายขนาดเก็บเอาอยู่ไก่ในก่อน Ma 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 ôi chị sợ ổn phải ép nọ Ngoài nhá nhảy đây. Kép nó đi không? nhắn bình định có Thương một đoàn lai phải mãi có phó để kinh. Cái nọ Được phí huộng như tôi. Tiên vào ยื่โต๊ะข <asy> <Wait ing. ang |yo|> ้นไในใช่หนือ n พี่้องไปิ tiktok ไปด้วยใช่ไหมคุณบ้านเทิงนยพี่้องมันิคเก็บพวกนี้จะนอนจะไปตั้งกาะมไว้ไห้ใชไหเก็บอีกพันหนึ่งได้ มือเกาะกับคนเห็ดเบียดเไปมือเกาะไปกับเห็ดเบียบพวกคนได้เดี๋ยวผมีมือเกาะกับเหตุไทยเองพี่น้องยอดบะระนี่พายางมาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อลายดีเลยอดบะระนี่บ่เห็นไก่เมือง ห่วงมันแก่นมันกระหาวเลยได้ไหมด้นี่ได้พี่น้องนี่เลยนี่กระปูก็เวิดอันนี้ข้างในนี่ข้าวบเห็นี่เด้แก่จังสิล่ะเอาบเห็นนนี่เกิดข้างในนี่เห็นบ่แก่นี่แก่แล้วก็เอาบุหรี่อะไรนี่แกเก็บ่ ก็ได้เปิดเบิ้งเี้มาเก็บกับบได้เอาทางแนมเงินตัวได้แนมเงินกับบได้เอาในเดียวนี่ก็เดือเฟืองนี่คือเสียแรงเพรินตัวได้เห็นแต่เพือว่ารนะพี่น้องตอยู่ในในดีกับเราเก็บเพลินละบ่ถืองเด้ปล่อยแกไปเลยเอาแนวไปเลยกับ จะได้ขนมจะเอาหลายผูนเจนันข้างในคือไะขึ้นก็ขึ้นบอดด้ยน่ะค่ะนี่ดูดูกำลังกินนะพี่น้องจุบกินย่างกินกระแสกเพียง หย่อนบางห่านี่ก็หยอดหน่อยเลยพอหยอนใหญ่เ่ยพราวันบริบทหนักมากจะประมาณปล่อยมันเกิดการฟักน้อยนี่งเพื่อฟักน้อยอันหนึ่งเพื่อฟักน้อยเราผิดหลังเนาะก็ปุ๊บนี้อยากข่วมบกกูเอาจัเตนไปฟังนั่นก็ กะตาจะได้รลายได้พี่น้องรลายเต๋อไปยังเก็บเอาเบิรดทีสิบอกเอาเบิดตัวนั้นนะก็ือป้าแก่ไปบอกป้าแก่ไปบอกชิดายมันนะ่แก่ก่ออม,มันน่าจะเป็นร้ายอยู่หรอกพี่น้องโมเมนต์จะทนอันมันมีร้ายอยู่ mua cái đồ thua là đợt đợt mà này coi sẽ chân đây phải lòng phải lòng ơi phải lòng ơi sẽ chân đây anh nè sẽ đây tăng con con đây bao nhiêu à tuyệt vời tăng con đơ บุดใดอันนั้นแหละรถกระดังบึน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 นบึนนบึนน

ra room chung cũng không này chú <laughs> không okay, bye, bye. อตองมาละลุกนัูงดูนยอดบังคัพี่น้องมางเอาไปจำแจวนะพี่น้องเว้ยยองคะ หงอนตุบบัวเป็นงอนตุบน้อยนะเก๋เห็บปะทางมันห่าหงอดไล่ลายแต่คนใหญ่จะเป็นหงอดอันนี้บุหรีกินหมากยันอันมันหกมันเหือเนาะพี่น้องเนาะหกไล่หกไล่เหือไล่มันวมันแปบตัวการ ผักน้อยเด้อบไได้กินนี่ก็ชุกอะหาชุกนี่พี่น้องแรงเกนผ่านนี่ชุกอะแก่แล้วต้องเปะก่อนนายได้พี่น้องนี่มันอะไนะเก็บจะไอ้เคลนกระตาโอเคพี่น้อง ดูกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้องเอ้ยมาเด้อมาเก็บโอ้มีเมียนเป็นแข้งนะพี่น้องมาีเป็นแข้งอยนี้ไม่แข็งขาปุ๋ยเออออข่าชิมก่อนเออเป็นแข้งเมียนสิบเออคิ้วกันเถอะเก็บนะพี่น้องอยูรีไม่แห้งใบแล้วพี่น้องอยู่หยอดผ้าใบ